ไป สวัสดีครับ พบกับพี่เจนครับ กับเย็นวันที่ 3 พฤษภานะครับ วันนี้นะครับมีโจทย์หนึ่งคันนะครับ มาในรูปแบบของ request มาเลย ว่าจะเอาล้อเป็นล้อ N5 นะครับ แต่วันเนี้ย คันเนี้ย ลงความเห็นกัน 3 คน มีพี่เขาแล้วก็แฟนแล้วก็ผมเอง เอาเนี้ยเราลงไปที่ล้อจัดที่ N5 Racing เป็นตัวใหม่นะครับของ N5 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับ หน้าเป็น9ครึ่งสเปคนะครับ9ครึ่งหลังเป็น10ครึ่งนะครับ หน้า9ครึ่งเนี่ย off รู้สึก off 15นะครับ หลังเป็น off 10นะครับ แล้วก็วันนี้รัดยางเป็น 245 45 เน้นเป็นลาย AD ก็จัดให้เลยนะครับ ส่วน step การจัดทรงเนี่ยลูกค้ามีทรงมาอยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องแก้ไขอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าใส่เป็น 2550 ซึ่งดูมันโตไป เราก็เลยแก้ปัญหาได้ว่าอยากได้แบบไหนพี่อยากให้มันลดลง เราก็ลดลงให้ ดูทรงก่อนนะครับ ทรงนี้ไม่ต้องจัดต่อนะครับ ก็เป็นหน้า3เอ้ยหน้า 2 หลัง 3 นะครับ กับล้อ 9 ครึ่ง หน้า 9 ครึ่ง หลัง 10 ครึ่ง ตัว 10 ครึ่งเนี่ยเป็น off ลบเอ้ยเป็น off 10 นะครับ ดูความล้นนะครับ ความยืดของมัน แล้วก็มาดูที่ล้อตัวใหม่ของ N5 นะครับ ก็จะอย่างที่ผมบอกว่าทีเด็ดก็เลย กระมัง ไม้กระมังขอบเงานะครับ แล้วก็มีเลเซอร์ที่คมเหมือนเดิมนะครับ ของพี่หนุ่มนะครับ คมเช่นเดิมนะครับ เป็นตัว Limited Edition ก็ไปกันต่อเลยครับกับ รถ Isuzu D-Max นะครับ ตัวไหนก็ได้ ตัวเก่ายูโร2ยูโร3มาได้นะครับที่นี่ที่พี่เจ๋งหมากัดยางครับ จะบอกว่าล้อมีประกันยางมีประกันให้นะครับ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงราคายุติธรรมนะครับ เดี๋ยวไปจอยกันใหม่ในคลิปต่อไป ส่งงานกับ Isuzu D-Max นะครับ กับล้อ N5 ชุดแรกของหมากัดยาง เดี๋ยวไปชมกันในคลิปหน้าไป